เราเราเรียนกระเป๋าไปขึ้นหัวก่อน
จะไปไหนอีกอะ จะไปไหน
ไปคันเลือกทหาร ผ่อนพันมาสามสิบสองปีแล้ว
ไปคัดเลือกทหารแทนลูกเหรอ
ผ่อนผันมาสามสิบสองปี
แล้วเอ็มร้อยเอ็มร้อยเอาไปด้วยหรือเปล่าเอ็มร้อยอยู่ในห้องอะ
ไม่มีหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ที่เอาไว้เยอะเวลาลูกค้ามาให้นะ
หมดแล้ว มันตรงนี้
ครับเขาจะกลับบ้านไป
ตู้ที่อะไร ตู้
เกณฑ์ทหารแทนลูกชาย กระต่ายแสนกล เกณฑ์วันไหนเกณฑ์วันไหนลูกแกเกณฑ์วันไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
วันที่สิบวันที่สิบ
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่เก้า
อ๋อ เราจะให้มันสมัครเลยใช่ไหม
ไหนไหนห้องออกตู่
ฮะ
กัน
มันสามเลย
ฮะ
ฮะ
จะให้มันสมัครเลยเหรอ
ที่นั่งพัดลม
ตู้ไหน
เฮ็ดออกตู่
นั่งรถอะไรกลับนี่
รถไฟ
รถไฟโอ้ จะให้มันสมัครเลยเหรอ
ว่างั้นแหละให้สมัครเลย
อ๋อ
เฮ็ดออกตู่
โอ้
ไปขึ้นตู้เทคอนเนอร์ไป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 ไม่มีตู้ไปขึ้นตู้เทคอนเนอร์ไป
ขบวน
ขบวนอยู่นี่
นี่
จองตั๋วผิดวันอีกแล้วมั้งดูท่าดิจองจองวันไหนดูดิ
ที่มองไม่เห็นหรอกมันเลยนั้น
มันมีขบวน
ประจำเลยแกชอบจองตั๋วผิดวันนะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง